สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้ท่านก็อยู่กับผมไอฟ้านะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตใหม่กับ Snapshot 25w31a ตัวเกม Snapshot แรกของเกม Drop ตัวที่ 3 ของปีนี้ หรือ Fall Drop 2025 ที่ตัวผมเองก็อยากจะขอแชร์ความในใจนะว่า ในที่สุดสิ่งที่ชาวจาว่ารอคอยที่จะได้สัมผัส มันก็ได้มาถึงสักที รอมาตั้ง 4 สัปดาห์เนี่ย นานเกิน ก็นั่นแหละครับ ซึ่งในอัปเดตนี้จะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลย สิ่งแรกที่เราจะมาดูกันก็คือม็อบใหม่ที่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาอย่าง Copper Golem และหีบใหม่อย่าง Copper Chest ที่ทั้งสองอย่างนี้ได้ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อการใช้งานร่วมกัน โดย Copper Golem นั้นก็น่าจะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ ว่าเคยเป็นม็อบที่ได้แพ้ไปในม็อบโหวต 2021 แต่ก็นั่นแหละครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ที่ในที่สุดก็ได้ถูกนำกลับเข้ามาอีกครั้ง ซึ่งวิธีการเสกออกมานั้น ก็สามารถทำได้ทั้งโดยการใช้ไข่ spawn egg ในโหมดสร้างสรรค์ ที่ตัวรูปร่างหน้าตาของไข่ spawn egg นั้น ก็จะมีลักษณะตามที่เห็นนี้เลยนะ หรือจะเป็นการประกอบร่างขึ้นมา ในลักษณะเดียวกันกับโกเลมชนิดอื่นๆ ก็ได้เช่นกัน โดยใช้เพียงแค่ฟักทองแกะสลักและ copper block อย่างละหนึ่ง แต่สิ่งที่พิเศษกว่าคือเจ้า Copper Golem นี้จะไม่ได้ถูกประกอบและเกิดขึ้นมาเพียงแค่ตัวมันเองอย่างเดียวเท่านั้น แต่จะเกิดมาพร้อมกันกับกล่อง Copper Chest ด้วย ใช่ครับ เราจะได้รับ Copper Chest มา ที่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการทำหีบชนิดใหม่นี้ แต่กระนั้นเอง Copper Chest นั้นยังมีอีกหนึ่งวิธีในการที่จะได้รับมาอีกด้วยนะ ซึ่งนั่นก็คือการ craft ขึ้นมา โดยใช้เพียงแค่หีบธรรมดา 1 อัน วางไว้ตรงกลางแบบนี้ และนำ Copper Ingot 8 อัน มาวางไว้รอบๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Copper Chest ออกมาแล้ว ต่อมาเรามาดูกันที่ฟีเจอร์ที่น่าสนใจในด้านการใช้งานร่วมกันระหว่าง Copper Golem และ Copper Chest ที่ตัวของ Copper Golem นั้นจะมีบทบาทสำคัญในด้านการช่วยคัดแยกไอเทมในกล่อง เรียกได้ว่าเป็นเครื่องคัดแยกไอเทมแบบเคลื่อนที่ได้นั่นแหละ โดยตัวของ Copper Golem นั้นจะทำการเปิดกล่อง Copper Chest เพื่อหยิบไอเทมจากในนั้นมาถือไว้ในมือ โดยจะสามารถดึงไอเทมออกมาได้เพียงแค่1ชนิดต่อ 1 ครั้ง และจะสามารถหยิบออกมาได้มากถึง 16 ชิ้นในคราวเดียว จากนั้นก็จะทำการเดินสำรวจหาหีบแบบปกติหรือ Trap Chest ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง และเปิดเช็คไอเทมในหีบเหล่านั้น หากพบไอเทมที่ตรงกันกับไอเทมที่ถืออยู่ ก็จะใส่ไอเทมที่ถืออยู่นั้นลงไปเก็บไว้ในหีบ แต่ถ้าหากว่าไม่พบไอเทมที่ตรงกันเลย ก็จะเดินเปิดเช็คหีบใบอื่นๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอใบที่มีไอเทมตรงชนิดกัน หรือเป็นหีบเปล่าๆที่สามารถเก็บไอเทมเข้าไปได้ ภายในระยะทางแนวนอน 32 บล็อก และในแนวดิ่ง 8 บล็อก โดย Copper Golem นั้นจะเดินสลับกันไปมา ระหว่างหีบแบบปกติ Trap Chest และ Copper Chest มากสุดถึง 10 ใบ ในบริเวณใกล้เคียง ในขั้นตอนการคัดแยกไอเทมเหล่านั้น หากยังไม่พบหีบใบที่สามารถเก็บไอเทมลงไปได้ในพื้นที่ใกล้เคียงนั้น ตัวของ Copper Golem จะทำการยืนอยู่นิ่งๆ เป็นระยะเวลา 7 วินาที ก่อนที่จะเริ่มค้นหาใหม่ในรอบต่อๆไป โดยในระหว่างที่ Copper Golem กำลังถือไอเทมไว้อยู่นั้น หากเรานำมือเปล่าไปคลิกขวาที่ตัวของ Golem เราก็จะได้ไอเทมชิ้นนั้นขึ้นมาถือไว้ในมือของเรา ที่ข้อเสียของ Copper Golem ที่เห็นกันได้ชัดเจนเลยก็คือ พวกมันจะไม่สามารถเปิดกล่องที่อยู่สูงกว่าตัวของมันได้ แต่จะยังสามารถเปิดกล่องที่อยู่ต่ำกว่าระดับของพวกมันในระยะ 1 บล็อกได้ ที่ก็น่าจะเป็นเพราะว่าตัวของมันเตี้ยเกินไปนี่แหละนะ เลยเปิดกล่องที่สูงกว่าไม่ถึง และอีกหนึ่งข้อเสียเลยก็คือ หากเราทำการใช้งาน Copper Golem พร้อมๆกันหลายตัว ก็จะมีโอกาสที่สูงมากๆเลยนะ ที่พวกมันจะเดินชนตัวติดกันเอง จนไม่สามารถทำงานต่อไปได้ตามที่ควร กลับไปที่การประกอบบล็อกเพื่อเสก Copper Golem ที่ก็จะให้ผลลัพธ์โดยตรงกับระดับการขึ้นสนิมหรือ Oxidation และสถานะการเคลือบขี้ผึ้งหรือ Wax ให้กับทั้งตัว Copper Golem และ Copper Chest ด้วย โดยจะยึดจากระดับและสถานะของบล็อกทองแดงที่ได้นำมาใช้ในการประกอบเพื่อเสกขึ้นมา และทั้งสองสิ่งนี้เองยังสามารถเกิดการออกซิเดชันได้ หากไม่ได้ทำการเคลือบขี้ผึ้งไว้ เช่นเดียวกันกับบล็อกประเภททองแดงชนิดอื่นๆ ที่การเคลือบขี้ผึ้งนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เพียงแค่นำเอา Honeycomb ไปคลิกขวาใส่แบบบล็อกประเภททองแดงได้เลย ส่วนการขูดเอาสถานะขึ้นสนิมและการเคลือบขี้ผึ้งออกนั้น ก็สามารถทำได้โดยการนำขวานไปคลิกขวา โดยตัวของ Copper Golem นั้นจะยังสามารถขยับเคลื่อนไหวได้ตามปกติในทุกระดับการออกซิเดชันแต่ในระดับขั้นสูงสุดหรือ Oxidize นั้น จะมีโอกาสที่หยุดนิ่ง และกลายสภาพเป็นบล็อกใหม่อย่าง Copper Golem Statue ที่ก็ตามชื่อเลยนะ มันก็คือ Copper Golem ในรูปแบบของรูปปั้น ที่หากว่าตัวของ Copper Golem ได้ทำการถือไอเทมไว้ก่อนหน้านี้ ไอเทมที่ถือไว้ก็จะเด้งออกมาด้วย โดยเราก็จะสามารถใช้ Pickaxe ในการขุดเก็บออกมาเป็นบล็อกได้ ที่ความพิเศษของ Copper Golem Statue นี้ คือถ้าเราคลิกขวาไปที่มัน ก็จะเป็นการเปลี่ยนท่า pose ให้กับตัวรูปปั้นด้วย โดยในแต่ละท่า pose นั้น ก็จะสามารถให้ระดับของกระแส redstone ที่แตกต่างกันผ่าน Redstone Comparator อย่างท่ายืนก็จะส่งกระแส redstone แค่ 1 บล็อก ท่านั่ง 2 บล็อก ท่าวิ่ง 3 บล็อก และท่ายืนกางแขนขา 4 บล็อก ส่วนการคืนสภาพให้กลับมาขยับได้อีกครั้งนั้น ก็สามารถทำได้โดยการนำขวานไปคลิกขวาเพื่อขูดเอาสนิมออก เมื่อเราขูดเอาสนิมออกไปเรื่อยๆจนหมดแล้ว ให้ทำการคลิกขวาอีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็นการคืนสภาพให้กลับมาเป็น Copper Golem แบบปกติอีกครั้ง ที่ถ้าหากว่าได้มีการตั้งชื่อไว้ก่อนหน้านี้ด้วย ชื่อของมันก็จะยังคงอยู่แบบนั้นไม่ได้หายไปแต่อย่างใด และอีกหนึ่งอย่างที่ได้ถูกปรับและเพิ่มเข้ามานั้นก็คือสายล่อฟ้า หรือ Lightning Rod ที่ได้ถูกปรับให้สามารถเกิดการขึ้นสนิมหรือ Oxidation ได้ แบบเดียวกันกับบล็อกประเภททองแดงชนิดอื่นๆ ที่ก็สามารถเคลือบขี้ผึ้งได้ด้วยเช่นกันนะ โดยแบบที่ไม่เคลือบขี้ผึ้งนั้น หากถูกฟ้าผ่าก็จะค่อยๆลดระดับของการขึ้นสนิมลงไป ดังนั้นถ้าอยากรักษาระดับของการขึ้นสนิมไว้ ควรเคลือบขี้ผึ้งไว้ด้วยนะ และในเมื่ออัปเดตนี้มาในธีมเกี่ยวกับทองแดงแล้ว ผมจึงขอนำเสนอไอเทมเพิ่มเติมเกี่ยวกับทองแดงกันสักหน่อย อย่างอุปกรณ์ทองแดงและชุดเกราะทองแดง ที่ผมขอบอกไว้เลยนะว่า สิ่งนี้จะทำให้ทองแดงดูมีประโยชน์มากกว่าที่เคยเป็นมาอย่างแน่นอน โดยผมจะขอพูดถึงอุปกรณ์ทองแดงก่อนเนอะ ที่ตัวอุปกรณ์ทองแดงที่ถูกเพิ่มเข้ามานั้น ก็จะมีทั้ง Copper Sword Copper Axe Copper Hoe Copper Shovel และ Copper Pickaxe โดยอุปกรณ์ทองแดงทุกชนิดนั้น จะมี Damage ที่เทียบเท่ากันกับอุปกรณ์หิน แต่จะมีค่าความคงทนหรือ Durability ที่สูงกว่าอุปกรณ์หินเล็กน้อย ส่วนเรื่องความเร็วในการขุดนั้นจะอยู่ที่ระดับ 5 อยู่ระหว่างอุปกรณ์หินในระดับ 4 และเหล็กในระดับ 6 การ Enchant นั้นจะมีโอกาสที่จะได้รับ Enchant ที่ดีกว่าอุปกรณ์ที่ทำจากเพชร แต่จะยังมีโอกาสที่ด้อยกว่าอุปกรณ์เหล็กเล็กน้อย ส่วนชุดเกราะทองแดงนั้น ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาทั้ง 4 ส่วน เช่นเดียวกันกับเกราะชนิดอื่นๆ ที่ก็จะมีทั้ง Copper Helmet Copper Chestplate Copper Leggings และ Copper Boots โดยชุดเกราะทองแดงนั้นจะมีค่าความคงทนหรือ Durability ที่สูงกว่าชุดเกราะหนังและชุดเกราะทอง และการ enchant นั้นจะมีโอกาสที่ได้รับ enchant ที่ด้อยกว่าอุปกรณ์เหล็กเล็กน้อย ในการ craft อุปกรณ์และชุดเกราะทองแดงนั้น สามารถ craft ได้ด้วย Copper Ingot และการซ่อมด้วยทั่งหรือ Anvil นั้น สามารถใช้ Copper Ingot ในการซ่อมแซมได้ นอกเหนือจากชุดเกราะทองแดงสำหรับตัวผู้เล่นแล้ว ยังได้มีการเพิ่มชุดเกราะม้าทองแดงเข้ามาด้วย โดยจะสามารถหาได้จากหีบตาม dungeon ต่างๆ โดยจะมีโอกาสที่พบได้เทียบเท่ากับเกราะม้าเหล็ก ส่วนในด้านความทนทานของเกราะหรือ Armor Toughness นั้นจะอยู่ที่ระดับ 4 และอุปกรณ์ ชุดเกราะ และเกราะม้าทองแดงนี้ ยังสามารถนำมาเผาในเตาเผาได้ด้วย โดยสิ่งที่จะได้ออกมานั้นก็คือ Copper Nugget ไอเทมตระกูล Nugget ชนิดที่ 3 ของเกม ที่วิธีที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นอีกวิธีในการทำไอเทมชนิดนี้นะ โดยอีกวิธีที่ทำให้ได้มานั้น ก็คือการนำ Copper Ingot 1 อันมา craft แบบนี้ เช่นเดียวกันกับเหล็กและทองเลยนะ เรามาต่อกันที่อีกสิ่งที่น่าสนใจสำหรับอัปเดตนี้กัน ที่มันก็คือบล็อกตกแต่งชนิดใหม่อย่างชั้นวางของหรือ shelf ที่ก็จะมีทั้งหมด 12 สี ตามชนิดของไม้ที่อยู่ในเกมเลยนะ โดยสูตรในการ craft นั้นก็ไม่ยากเลย เพียงแค่ใช้บล็อกไม้แบบลอกเปลือก หรือ Strip Rock Strip Stem หรือ Block of Strip Bamboo ทั้งหมด 6 อัน วางไว้ในแนวนอน แถวบนสุด 3 และแถวล่างสุด 3 เว้นแถวกลางไว้แบบนี้ เพียงเท่านี้ก็จะได้ออกมาแล้ว ที่พอเราวางบล็อกนี้ไปเนี่ย ก็จะเห็นได้นะว่ามันไม่ใช่บล็อกเต็มๆแบบบล็อกอื่นๆทั่วไปในเกม ที่สิ่งนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ใกล้เคียงกับ slab แนวตั้ง ที่ตัวผมเองนั้นก็ได้ตั้งตารอคอยมาอย่างยาวนาน หวังว่าในอนาคตมันจะถูกเพิ่มเข้ามาจริงๆนะ โดยฟีเจอร์การใช้งานของบล็อกใหม่นี้ ก็คือการแสดงไอเทมคล้ายๆกับ item frame แต่จะพิเศษกว่าตรงที่สามารถใส่ไอเทมได้เป็น stack และใส่ได้ถึง 3 ช่อง ที่สิ่งที่เราต้องทำนั้นก็มีเพียงแค่นำไอเทมที่เราต้องการถือไว้ในมือแบบนี้ และคลิกขวาเข้าไปในตำแหน่งของช่องที่เราต้องการใส่ เพียงเท่านี้ไอเทมในมือเราก็จะถูกย้ายไปเก็บไว้ในช่องนั้นเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเราจะนำออกมาก็แค่ใช้มือเปล่าคลิกขวาเข้าไป หรือถ้าเราจะสลับไอเทมในช่องนั้น ก็เพียงแค่ถือไอเทมที่เราต้องการจะสลับนั้น และคลิกขวาเข้าไป แต่นั่นยังไม่ใช่ลูกเล่นทั้งหมดของบล็อกใหม่นี้นะ เพราะว่าเจ้าบล็อกใหม่นี้เองยังสามารถใช้งานร่วมกันกับ redstone ได้ โดยถ้าหากว่าเราได้ให้กระแส redstone เข้าไป ตัวขอบกั้นของทั้ง 3 ช่องเก็บไอเทมก็จะหายไปด้วย ที่ถ้าเราคลิกขวาไอเทมทั้ง 3 ช่องนั้นจะเข้ามาสลับแทนที่ใน 3 ช่องด้านขวาสุดของ hotbar ที่ก็ใช่ครับ ถ้าเราต่อไว้ติดๆกัน 2 บล็อก ก็จะเห็นได้ว่าตัวขอบด้านข้างของบล็อกมันเชื่อมติดเข้าด้วยกันเลย ที่ถ้าหากว่าเราได้คลิกขวาเข้าไป ก็จะเป็นการสลับไอเทมมาแทนที่ใน 6 ช่องด้านขวาสุด และเจ้าบล็อกใหม่นี้เนี่ยจะสามารถวางติดกันเพื่อใช้งานในลักษณะแบบนี้ได้มากสุดถึง 3 บล็อก หรือเทียบเท่ากับ 9 ช่อง ตามจำนวนช่องเก็บของทั้งหมดบน hotbar ที่ก็นั่นแหละครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถสลับเปลี่ยน hotbar ของเราได้แค่ในคลิกเดียว เป็นอะไรที่สะดวกสบายสุดๆ ส่วนในด้านเกี่ยวกับ redstone เพิ่มเติมนั้น หากว่าเราใส่ไอเทมไว้แค่ 1 ช่องแรก Redstone Comparator จะสามารถส่งกระแส redstone ได้แค่ 1 บล็อก ใส่ไว้แค่ช่องที่ 2 ก็จะสามารถส่งได้ 2 บล็อก และช่องที่ 3 ก็จะสามารถส่งได้สูงสุดถึง 4 บล็อก ที่ถ้าหากว่าเราใส่ซ้อนกันมากกว่า 1 ช่อง ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นการรวมเข้าด้วยกัน และยังสามารถใช้งานร่วมกันกับ hopper ได้ด้วยนะ และท้ายสุดอย่างการที่บล็อกชั้นวางนี้สามารถทำการ water lock ได้ นอกเหนือจากนี้ยังมี trick พิเศษสำหรับการใช้งาน shelf ในแบบอื่นๆ อย่างการใช้เป็นประตูกัน monster ที่มีแค่ตัวผู้เล่นเท่านั้นนะ ที่สามารถเดินผ่านเข้ามาได้ ด้วยความที่ม็อบอื่นๆ มันจะมองเห็นบล็อกชั้นวางของเป็นบล็อกเต็มนี่แหละนะ หรือจะนำไปใช้เป็นบล็อกสำหรับการกันไอเทมจากวงจรฟาร์มต่างๆ กระเด็นก็ได้ ด้วยความที่มันบางกว่าบล็อกปกติทำให้ช่วยประหยัดพื้นที่ลงไปได้ หรือจะเป็นทางด้านเทคนิคการสร้าง อย่างการนำมาประยุกต์ใช้เป็นชั้นวางของในร้านสะดวกซื้อแบบง่ายๆ หรือการนำมาใช้เป็นกระถางต้นไม้สำหรับต้นไม้ตกแต่ง ที่ก็จะเลือกใช้เป็นสีอะไรก็ได้ ตามแต่ความเหมาะสมที่เราต้องการ หรือจะนำมาทำเป็นเสากรีกโรมันแบบนี้ก็เข้าท่า มีวิธีการใช้งานเกี่ยวกับเจ้าบล็อกใหม่นี้ให้ได้ลองค้นหาอีกเพียบเลยนะ ใครมีไอเดียอะไรอยากจะมาแชร์บอกต่อกัน ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยล่ะ ในส่วนถัดมาเราจะมาดูกันที่การเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆกันบ้าง Texture ของสีย้อมหรือ dye ที่ได้มีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด หลังจากที่ใช้แบบเดิมกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่เวอร์ชัน1.14 ที่ก็มีความดูดีขึ้นเยอะเลยนะ เหมือนจะเพิ่มส่วนของแผ่นกระดาษรองผงสีย้อมไว้ด้วย และไข่ spawn egg ประเภท monster ยังได้มีการเพิ่มคำเตือนเข้ามาที่คำอธิบายของไอเทม หากว่าเราได้ตั้งค่าระดับความยากของโลกไว้เป็น Peaceful และจะไม่สามารถเสกออกมาได้เลยแม้แต่ติ๊กเดียว Spawn Chunks แบบกำหนดตายตัวของโลกที่สร้างนั้น ได้ถูกนำออกไป เท่ากับว่าต่อจากนี้ไปจะไม่มี Spawn Chunks อีกต่อไปแล้ว แต่จะยังมี Chunks ที่ยังสามารถถูกโหลดไว้ได้ด้วยวิธีต่างๆ ดังนี้ Chunks ที่ถูกบังคับโหลดด้วยคำสั่งทับ force load Chunk ที่มี Portal เปิดใช้งาน เช่น Nether Portal Chunk ที่มี Ender Pearl กำลังลอยอยู่ เฉพาะในโลก Single Player พื้นที่ chunk รอบตัวผู้เล่นเล็กๆ น้อยๆ ในขณะที่เข้าไปในโลกนั้น เฉพาะใน Single Player และ chunk สำหรับกำหนดตำแหน่งการเกิดบนโลกตอนสร้างโลกใหม่ และในหน้าโหลดขณะเข้าโลก จะแสดง chunk ที่ผู้เล่นจะถูกกำหนดให้ปรากฏในบริเวณนั้น มากกว่า chunk บริเวณรอบๆจุดเกิดของโลกนั้นๆ แถมยังมีการแสดงหลอดความคืบหน้าในการโหลดเข้าโลกด้วย ได้มีการปรับให้การแสดงผลของ Entity มีความลื่นไหลมากขึ้น ที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีสิ่งมีชีวิตเยอะๆ ก็จะสังเกตได้นะว่ามันแหลกน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด การเปลี่ยนแปลงในด้านเสียง เราจะสามารถได้ยินเสียงของ Happy Ghast ได้ไกลถึง 64 บล็อก เสียงเปิดและปิดหีบได้ถูกปรับให้เบาลงกว่าเดิม และได้มีการปรับชื่อหมวดหมู่ของเสียงจาก Voice Speech เป็น Narrator Voice เพื่อให้สื่อสารความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในด้าน UI ก็ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามา อย่างหน้า Debug หรือที่รู้จักกันอย่าง F3 ที่ในตอนนี้เราสามารถกดเปิดใช้งานที่หน้าไหนของเกมก็ได้แล้วนะ ไม่ใช่แค่เฉพาะในหน้าโลกของเกมแบบแต่ก่อน ที่ก็จะเห็นได้นะว่า ข้อมูลต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนหน้า Debug หรือ F3 นี้ มันจะน้อยลงมากๆอย่างเห็นได้ชัด โดยจะเป็นการตั้งค่าการแสดงผลแบบพื้นฐาน โดยเราจะสามารถเข้าไปตั้งค่าการแสดงผลต่างๆ ของหน้า Debug นี้ได้ โดยการกดปุ่ม F3 พร้อมกับปุ่ม F5 ที่ก็จะปรากฏการตั้งค่ามากมายขึ้นมา ให้ได้เลือกเปิดและปิดกันเลยนะ ว่าต้องการจะให้แสดงผลอันไหนขึ้นมาบ้าง อย่างถ้าเราตั้งค่าเป็น Off ก็จะไม่แสดงขึ้นมาในหน้า F3 และหน้าไหนๆเลย ถ้าตั้งเป็น in F3 ก็จะปรากฏแค่ในหน้า F3 เท่านั้น และ Always ที่จะปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอ แม้จะไม่ได้กดเปิด F3 ไว้ก็ตาม ส่วนถ้าใครขี้เกียจมาตั้งค่าเองนะ ในตัวเกมเองก็ได้มีการกำหนดโปรไฟล์ไว้ให้สำเร็จรูปแล้ว 2 อัน ที่ก็จะมีทั้งแบบ Default ที่เราได้เห็นกันไปในตอนแรก และแบบ Performance ที่จะเปิดการแสดงผลการทำงานของ GPU ในหน้า F3 และการแสดงผล FPS ไว้ที่มุมซ้ายบนตลอดเวลา ที่เอาจริงๆ มันก็มีความคล้ายๆกับของใน mod เลยนะ และในด้านการตั้งค่าการควบคุม ก็ได้ถูกเพิ่มให้ไปปรากฏในหน้าการตั้งค่า Accessibility ด้วย อีกทั้งยังได้ย้ายการตั้งค่า Auto Jump Sneak และ Sprint จากเดิมที่อยู่ในหน้า Accessibility มาไว้ในการตั้งค่าการควบคุมนี้ด้วย และได้มีการเปลี่ยนชื่อการตั้งค่า Show Subtitles เป็น Closed Captions เพื่อให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการตั้งค่านี้มากขึ้น การนับเลขเวอร์ชันของแพ็กได้ถูกปรับปรุงใหม่ โดยต่อไปนี้จะเพิ่มหมายเลขของอัปเดตย่อยแยกออกมาจากตัวหมายเลขเวอร์ชันเต็มด้วย ที่ในเวอร์ชันนี้ตัว Data Pack ก็ได้ถูกปรับหมายเลขเวอร์ชันเป็น 82.0 และ Resource Pack ถูกปรับหมายเลขเวอร์ชันเป็น 65.0 และที่สำคัญเลย ในเวอร์ชันนี้ก็ได้มีการแก้ไขบั๊กไปถึง 52 ตัวด้วยกัน ทำให้ตัวเกมมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น และนั่นก็คือทั้งหมดของอัปเดตนี้เนอะ มีอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ใครชอบอัปเดตนี้ตรงไหน หรืออยากจะเสริมข้อมูลอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ทางด้านล่างได้เลยนะ ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย See ya.